แสดงการเคารพธงชาติแถวตรง ประเทศไทยรวมระเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยในล้วนไม้รักสมัคร ที่ ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงโลกไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาตินี้ ถ้าเรื่องประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอปฏิญาณว่า ข้อหนึ่ง ข้าพเจ้า จะจงรักภักดี ต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ทั้งจะรักษาไว้ และจะปฏิบัติตาม รัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทย ทุกประการ ข้อสอง ข้าพเจ้า จะปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต เพื่อประโยชน์ส่วนรวม ของประชาชน ของท้องถิ่น และประเทศชาติ ข้อสาม ข้าพเจ้า จะยึดมั่น ตามหลักธรรมาภิบาล และศีลธรรมอันดี อย่างเคร่งครัด อย่างเคร่งครัด
ครับสวัสดีทุกท่านครับ หลายท่านคงแปลกใจ นะครับทำไมถึงต้อง มาเคารพธงชาติวันนี้นะครับ เนื่องจากว่าตามหนังสือสั่งการนะครับที่ทางมติของรัฐมนคณะรัฐมนตรีได้กำหนดเอาวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนของทุกปี เป็นวันพระราชทานธงชาติไทย นะครับ จริงๆแล้วพระราชทานมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หกแล้วล่ะนะนะครับแต่เพิ่งมากำหนดเมื่อปีห้าเก้า กำหนดวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนของทุกปี เป็นวันพระราชทานธงชาติไทยนะครับ ก็มีหนังสือสั่งการให้ทางหน่วยงานราชการได้เคารพธงชาติทุกวันที่ ยี่สิบแปด จริงๆแล้วตามหนังสือบอกว่าในช่วงปลายเดือน กันยายนนะครับในช่วงปลายเดือนกันยายน นะครับก็มีการเคารพธงชาติตามหนังสือสั่งการนั้นให้มัน เข้าร่องเข้ารอยถูกต้องตามระเบียบ หนังสือสั่งการนะครับ อันนี้ก็ทำความเข้าใจประมาณนี้ ส่วนเรื่องอื่นๆก็ ก็คงเป็นช่วงตอนนี้กำลังวิ่งเข้าเส้นชัย ของปีงบประมาณนะครับ หลายหน่วยงานก็เร่งเร่งนะครับหลายหน่วยงานก็คงเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว นะครับหลายหน่วยก็เสร็จแล้วนะครับ อย่างหน่วยที่ต้องเร่งต้องรีบต้องให้ทันนะครับ ซึ่งก็มีส่วนเกี่ยวข้องโดยเฉพาะของทางกองช่างในงานค่อนข้างเยอะนะครับ กองช่างกองคลัง แล้วก็ทุกกองนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสาร นะครับโดยเฉพาะเอกสารเกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณ บางอย่าง มันต้องใช้ทำให้ทันสามสิบกันยา อย่างเช่นเรื่องของไฟฟ้าที่เรากำลังประสานอย่างเร่งรีบก็ต้องทำให้ ให้ทันเวลาจริงๆนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะ การเงินโอนข้ามการเงินข้ามปีงบประมาณได้ นะครับอันนี้ก็หลายๆเรื่องนะครับที่เราต้องเร่งก็ฝากพวกเราทุกทุกหน่วยทุกกอง นะครับว่า จะต้องเร่งรีบให้ทันนะครับเอาวิธีไหนก็ได้ขอให้ทัน นะครับอาจจะในเวลาราชการหรือนอกเวลาราชการนะนะครับ อันนี้ก็ก็ฝากทุกท่านนะครับ วันจันทร์นี้ก็เป็นวันสุดท้ายวันสุดท้ายแล้วเลยนะครับก็หลายท่านก็ต้อง ก็ต้องเร่งทำนะนะก็ก็ฝากก็ฝากอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับเพื่อความเรียบร้อยถูกต้องนะครับ ส่วนอันไหนที่เราต้องตามเก็บก็ก็ก็ให้เก็บนะครับเรื่องเก็บเอกสารเรื่องตามลายเซ็นเรื่องอะไรทุกอย่างให้มันเรียบร้อยนะครับ อันนี้เรามีหน่วยงานที่มาตรวจสอบพวกเราอยู่อย่างที่เราทราบกันดีนะ บรรยากาศวันนี้ก็ดีถือว่าดีแล้วนะทุกวันมันไม่ดีฝนตก ฟ้าครึ้มนะครับวันนี้บรรยากาศดีแล้วเนี่ยเราก็บอกว่าเว้ย เศร้าฝนตกก็คงจะดี เศร้าแล้วที่ดีเนาะท่านอันนี้มันมันมันไม่มันไม่ตกแล้วนะครับมันไม่ตกแล้วเป็นอากาศดีๆก็ต้องขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับที่ร่วมแรงร่วมใจโดยเฉพาะเรื่องกิจกรรมพิเศษต่างๆมันต้องช่วยกันด้วยความสามัคคี นะครับมันเป็นภารกิจร่วม นะครับตามหนังสือที่เราได้แจ้งไปตามกลุ่มไลน์พวกเรานะครับ มันแต่เราจะถือว่าเป็นธุระไม่ใช่ไม่ใช่นะครับเราต้องถือว่าเป็นภารกิจที่เราต้องร่วมกัน นะครับร่วมกันปฏิบัตินะครับตามหนังสือสั่งการนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ได้ร่วมกิจกรรมในวันนี้ขอขอบคุณขอพบปะไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านครับ
หมดแถวต้อง เลิกแถว